สวัสดีนะคะ Top Team Thailand ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับแอน124 ท่านตบมือให้ตัวเองก่อนค่ะ นาทีต่อจากนี้นะคะ นาทีต่อจากนี้อยากจะให้บอกว่าเป็นครั้งแรกไม่ใช่ครั้งแรกสิครั้งที่2นะคะที่ได้มีโอกาสได้แชร์ เรื่องของการเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์นะคะต้องขออนุญาตแชร์สไลด์นิดนึงค่ะนะคะทุกท่านนะ กดรอสักครู่นะคะ สไลด์ขึ้นไหมคะ โอเค เรียบร้อยไหมคะเต็มที่นะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็นะคะก็แบ่งแอนจะมาหัวข้อในการแบ่งปันการใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะนี่ค่ะแอนกำลังจะบอกว่าก่อนที่แอนจะตอนที่ช่วงที่แอนรู้จัก ATOMY นะคะ หน้าของธิดารัตน์นะคะก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะแต่ก่อนหน้าที่จะเกิดหน้าเป็นแบบนี้นะคะก็อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะแต่ว่าเชื่อว่าผิวหน้าของแอนแข็งแรงอย่างที่พี่นาโนบอกนะคะว่าชุดเปิดใจในการเปิดทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต่อให้เรามีผลิตภัณฑ์ที่เจ๋งดี คุณภาพเยี่ยมโฆษณาแจ่มเจ๋งนะเจ๋งนะคะ ผิวหน้าของเรา พื้นของเราไม่ เพียงพอนะคะบอกเลยว่าเสียดายเงินค่ะดังนั้นนะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้า Evening Care 4 Set เนี่ยค่ะ4หลอดมหัศจรรย์นะเปลี่ยนจากหน้าปวกเป็นหน้าปังเพราะอันนี้ล่ะค่ะเรื่องจากอะไรคะอย่างที่พี่นาบอกไปแล้วคุณสมบัติแล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณสมบัติดีอย่างเดียวไม่พอค่ะ วิธีการในการทำในการดูแลผิวหน้าของเรานะคะต้องถูกต้องด้วยนะคะก็อย่างที่บอกค่ะแรกๆก็ธิดารัตน์ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะใช้ Deep Cleanser แค่รอบเดียวค่ะไม่เห็นผลค่ะแล้วเราก็บอกว่าไม่เห็นจะดีเลยนะคะแต่ที่จริงแล้วค่ะถ้าวันนี้นะคะเราใช้ Deep Cleanser อย่างดีนะคะอย่างมากกว่า1รอบค่ะแอนใช้ประมาณ3รอบนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะผิวหน้ายังไง เราก็มีผิวหน้าที่แบบพูดง่ายๆว่า หน้าติดสารสเตียรอยด์มีสิวเต็มหน้าไปหมดเลยเดี๋ยวจะให้ดูรูปประกอบนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเราก็ใช้ชุดเปิดใจ Evening Care 4 Set เนี่ยค่ะแต่ สิ่งสำคัญในการที่ดูแลบำรุงผิวหน้าระหว่างที่เราหน้าปลวกนี่นะคะหน้าที่แบบปุบปับปุบปับเนี่ยแอนก็มีโอกาสได้ใช้เดอร์มาเรียวซิก้า ตอนแรกก็ใช้แล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอุ้ยเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนผิวแบบ คนช่างแพ้นะคะธิดารัตน์ก็เป็นคนชอบชนะนะคะแต่หน้าแพ้ทำยังไงเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะใช้ไปเถอะใช้ลองดูนะคะผลปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ แต่เชื่อไหมคะเรากลับมาใช้แบบศึกษาใหม่ค่ะได้ปรึกษากูรูนะคะเรื่องของสินค้าของทีมเรานะเขาบอกว่าถ้าจะใช้นะคะพี่แอนจะใช้ดูแลผิวหน้าเหมาะมากกับสภาพผิวหน้าที่แบบพวกแพ้ง่ายแล้วก็หน้าติดสารก็คือการฟื้นฟูผิวหน้าของเราด้วยใบบัวบกก็คือเป็นสารสกัดที่อยู่ในเดอร์มาเรียลซิก้าแอนก็ใช้ค่ะโดยที่การใช้เนี่ยอย่างโทนเนอร์แอนโบกไปเลยค่ะโบกไปหลายๆรอบให้ชุ่มไปทั้งหน้าเลยค่ะและตัว essence แอมพูของเดอร์มาเรียลซิก้าเองนะคะก็เป็นตัวช่วยในเรื่องของสมานแผลของเราให้ดีขึ้นแอนใช้หมดทั้งเซต1เซตค่ะพอใช้แล้วผิวหน้าดีขึ้นและแอนก็ขยับผิวหน้าของแอนค่ะที่มีรอยแผลเป็นด้วย Hydra Brightening ค่ะ นะ ก่อนหน้านี้นะคะ พอ Absolute มาเราใช้ก่อนนะคะขอหยอดเท้าความก่อนแล้วหน้าก็ยังไม่เป็นหน้ายังไม่หายเป็นสิวยังเป็นสิวเหมือนเดิมนะเราก็เลยบอกเฮ้ย ไม่ใช่แล้วผิวหน้าเราไม่แข็งแรงมีคนแนะนำกูรูบอกว่าให้กลับไปใช้โฟเซตอย่างสม่ำเสมอก่อนแล้วค่อยมาใช้เดอร์มาเรียลซิก้าพอหน้าเราเริ่มขยับแข็งแรงดีขึ้นเราก็เปลี่ยนมา Hydra Brightening เพื่ออยากต้องการหน้ากระจ่างใสแล้วกลับมาใช้ Absolute Skin Care หนังคนละม้วนเลยนะคะท่านผู้ชม หนังคนละม้วนเลยนะคะทุกๆท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะจากที่แบบหน้าเรามันไม่ดีใช่ไหมคะมาผิวหน้าดีแข็งแรงสะอาดนะคะความยืดหยุ่นของผิวหน้าเราความกระจ่างใสมันฟูขึ้นเราจะรู้สึกได้ว่าผิวหน้าของเรามันดีขึ้นแล้วพอเรามาใช้ Absolute Skin Care เท่านั้นแหละค่ะทีเดียวรู้เรื่องค่ะหน้านี่เปลี่ยนไปเลยค่ะหน้าเราจะเด้งไอ้ริ้วรอยต่างๆจะตื้นขึ้นแล้วลดลงและพอมาใช้ Synergy Ampoule นะบอกเลยค่ะว่าเด็ดเลยค่ะใช้ตั้งแต่เบอร์0ถึงเบอร์3นะแล้วใช้มานี้เป็นตอนนี้คือทั้งหมด4กล่องแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะพอใช้เสร็จปุ๊บนะคะก็ใช้วิธีการสลับค่ะตอนนี้ก็กลับมาใช้เซตไฮด้าเหมือนเดิมนะคะแต่อยากจะให้ดูนี้ค่ะนี่คือ โฉมหน้าที่ทารัตนะคะ เมื่อ2ปีที่แล้วค่ะ นะปี63ต้นปี63นะคะเป็นอย่างนี้ค่ะเละอย่างนี้นะคะอุ้ยไม่อยากจะไหนเลยนะตอนนี้ทุกคนรู้หมดเลยนะคะ125คนนะคะ อันนี้คือ เพื่อนถ่ายนะคะไดมอนด์เพงถ่ายนะคะแบบภูมิใจมากว่าทำยังไงหน้าตาริ้วรอยต่างๆมาเลยค่ะหย่อนคล้อยนะคะก็จะเห็นว่ารอยแผลเป็นและมีสิวอุดตันนะคะแอนก็ใช้เซตเมื่อกี้ค่ะที่แอนบอกนะคะต้องมีความอดทนนิดนึงมีความพยายามแล้วก็ใจเย็นแล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าของเราด้วยชุด Evening Care Process แบบใจเย็นค่ะแอนมาร์กหน้าทุกวันนะคะใช้ Peel Off Mask ทุกวันแต่ Peeling Gel แอนใช้สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะบอกเลยว่าเปลี่ยนจริงๆค่ะ ทำแบบนี้มีคนถามว่าใช้นานแค่ไหน 2-3 เดือนเริ่มรู้เรื่องค่ะ แต่ถ้าใช้ไม่สม่ำเสมอนะคะแอนใช้ Deep Cleanser เนี่ยเช้านะคะ1รอบค่ะ เย็นค่ะ3รอบค่ะ เช้าเย็นแบบนี้ และที่สำคัญค่ะโฟมล้างหน้าต้องทำให้เกิดเป็นฟองโฟมมากๆเหมือนวิปครีมค่ะ แล้วแพ็คโบ๊ะไปที่หน้าค่ะ แล้วปล่อยไว้สักหนึ่งนะคะ มันจะทำปฏิกิริยากับหน้าเราแล้วก็ล้างทำความสะอาดเราจะรู้สึกเลยค่ะว่ามีความแตกต่างนะคะและตอนนี้คือเมื่อ 6 เดือนถัดมานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ปัจจุบันก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ก็อยากจะแชร์อย่างนี้ค่ะว่า การดูแลผลิตภัณฑ์ผิวหน้าในการใช้ผลิตภัณฑ์ Evening Care 4 Set เป็นเซตพื้นฐานในการทำความสะอาดผิวหน้า ก่อนที่เราจะใช้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้จริงๆค่ะกับ Evening Care 4 Set ถ้าอยากหน้าปังนะคะ ก็กลับมาใช้ Evening Care 4 Set ที่เป็นเซตพื้นฐานในการทำความสะอาดผิวหน้าให้มากที่สุด ให้ลงระดับผิวชั้นในค่ะ และรับรองค่ะว่าสกินแคร์ทุกตัวของ ATOMY จะทำให้เราหน้าเป๊ะหน้าปังหน้าเวอร์ และก็ที่สำคัญเป็นคนรวยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ